ค่ำคืนของคาราบาวมาแล้วครับอาร์เซนอลจะลงทำการแข่งขันรายการนี้ครั้งแรกในรอบ 3 นะครับ ก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่น่าสนใจแหละครับ เพราะว่าจะได้สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียน rotation ปีนี้ซื้อนักเตะมาเยอะ รายการแบบนี้แหละครับ เราจะได้เห็นครบๆแล้วนะครับนะรวมไปถึงดาวรุ่งนะครับ อย่างเจ้าหนูแม็กซ์ดาวมันจะได้ลงหรือเปล่า ความพร้อมอาร์เซนอลจะเป็นอย่างไร รวบรวมไว้ในคลิปนี้แล้วครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเก่งกันเนอร์นะครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันหน่อยครับ และคลิปนี้ครับคุยกันก่อนเกมนะครับเกมคาราบาวคัพรอบ 3 ครับ ที่อาร์เซนอลจะบุกไปเยือนพอร์ตเวลครับยอดทีมจากลีกวันนะครับก็อยู่ห่างกัน Premierleague แชมเปี้ยนชิพลีกวันอ่ะ3ลีกซึ่ง ทีมพอร์ตเวลก็ ผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในฤดูกาลนี้ต่อเนื่องจากฤดูกาลที่แล้วเลยนะครับเดี๋ยวมาค่อยๆไล่เรียงกันก็แล้วกันนะครับมีความพร้อมมาฝากกันมีสถิติที่น่าสนใจมาฝากกันนะครับแล้วก็รวมไปถึงคาดการเกมให้ด้วยนะครับใคร อยากจะมาเป็นเซียนก่อนเกมด้วยกันคอมเมนต์เลยคิดว่าสกอร์คืนนี้จะเป็นอย่างไรนะครับก็เมนได้ตามสะดวกเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจครับฝากกดติดตามช่องเก่งกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับมาลุยกันมาเริ่มต้นจากความพร้อมก่อนนะครับของเจ้าบ้านเนี่ยผมพูดตรงเลยนะครับแทบจะไม่มีข้อมูลอะไรเลยครับมีน้อยมากนะครับเขาบอกว่าไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บเลยนะก็อันนี้ ไม่กล้ายืนยันนะแต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละนะครับส่วนอาร์เซนอลครับเจ็บเพิ่มไปอีกคนครับอินกาบิเย่ครับนะอะไรวะเพิ่งลงเล่นได้ไม่ถึงเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยเจ็บแล้วนะครับโนนี่มาดูเอนเก้ก็ไม่พร้อมนะครับไคฮาวแวกกับกาเบรียลเชซุสก็ไม่พร้อมส่วนกัปปิตันโอเดกาต้องลุ้น 50-50 นะส่วนที่หายเจ็บกลับมาแล้วก็คือบูโกโยซาก้าวิลเลียมซาลิบาและเบนจามินไวท์ครับ หน้าตา 11 ผู้เล่นตัวจริงครับของทั้ง 2 ทีมครับนะฮะของเจ้าบ้านก่อนแล้วกันนะ น่าจะมาในระบบ 3-5-2 นะครับที่เพิ่งเอาชนะในเกมลีกมาได้นะครับ ผู้รักษาประตูจะเป็น โจ เกาซี่นะครับเกาซี่นะครับ แล้วก็ หรือว่ากูซี่เนี่ยน่าจะเป็นโจกูซี่มากกว่าเนาะนะฮะแล้วก็กองหลัง 3 คนครับเดบราครับแล้วก็มีฮัมฟรีย์ แล้วก็มี คุณคอนเนอร์ฮอลนะครับ นะครับกองหลังนี่เรียกว่า ประการหลังนี่3คนนี่ยักษ์ยักษ์บิ๊กบิ๊กทั้งนั้นเลยนะครับสูงระดับ 180 190 ทั้งนั้นเลยนะครับ ขวานะครับวิงแบ็กฝั่งขวาครับจะใช้ ลอเรนซ์นะครับจอร์แดนลอเรนซ์กราเบียลนะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายจะใช้กอร์ดอนนะครับ นะครับก็ถือว่าเป็น นักเตะที่มีความเร็วทั้งคู่นะครับซ้ายและขวานะฮะกองกลางครับจะใช้คอสเดลนะฮะเบลแล้วก็แก แกริตี้นะครับแกริตี้นะก็จะเป็นกองกลางของทีมนะครับส่วนศูนย์หน้าเนี่ยอันนี้น่าสนใจครับจะใช้เดเวนเตโคครับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของแอนดี้โคนั่นแหละอดีตตำนานกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งแอนดี้โคนี่เคยเป็นดาวรุ่งอาร์เซนอลด้วยนะครับวันนี้นะฮะลูกจะเจอทีมที่พ่อเคยอยู่นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งใช้ เพตันนะครับก็เป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงของ เจ้าบ้านอย่างพอร์ตเวลนะครับส่วนอาร์เซนอลทีมเยือนครับวันนี้ rotation แน่นอน 1,000,000% ครับนะแล้วก็จะ rotation ในระดับที่ว่าอาจจะได้เห็นดาวรุ่งเพิ่มเติมด้วยนะครับผู้รักษาประตูจะเป็นเกป้านะครับเกป้าอาริสบาลาก้าครับจะได้ลงตัวจริงกองหลัง 4 คนครับแบ็คขวาจะเป็นเบนจามินไวท์แบ็คซ้ายจะเป็นไมลูอิสเกลี่คู่เซนเตอร์ฮาฟอันนี้น่าสนใจครับผมวางตัวยืนไว้เป็นคริสเตียนมอสเกล่าคนหนึ่ง อีกคนนึงเนี่ยจริงๆถ้าอินกาบิเย่ผ่านความฟิตเนี่ยวันนี้จะได้ลงแต่ว่าผมคิดว่า จากที่บทสัมภาษณ์ของมิเกล อาร์เตต้าก่อนเกมเนี่ยน่าจะไม่ได้ลงนะอินกาบิเย่นะแต่อยากให้ลงนะถ้าอินกาบิเย่ไม่ได้ลงผมคิดว่าอาจจะเป็นคิวของกราเบลมากาเยสครับหรือวิลเลียมซาลิบาคนใดคนหนึ่งถ้าให้เลือกผมเลือกมากาเยสนะครับส่วนกองกลางตัวรับครับวันนี้คริสเตียนนอร์กาจะได้เกิดจะได้เฉิดฉายแน่นอนนะครับแล้วก็มิเกลเมริโนจะลงมาในฐานะ box to box ครับส่วน playmaker ครับวันนี้ครับอีธานวาเนลี่ของพรีนะครับจะได้ลงเล่นเต็มๆแล้วนะครับแนวรุก3คนอันนี้น่าสนใจสุดๆไปเลยว่าจะเลือกแบบไหนอย่างไรผมเอาเลือกตามใจผมก่อนแล้วกันนะผมคิดว่าขวาเนี่ยผมอยากให้เป็นแม็กซ์ดาวมันเลยนะครับไอ้เจ้าหนูวัย 15-16 ปีเนี่ยผมเล่นแบบ ทีมชุดใหญ่ไปเลยนะครับแล้วก็ซ้ายเนี่ยเลือกได้หลายคนเลยนะครับมีมาร์ตี้ที่ฟอร์มดียิงได้2นัดต่อเนื่องจะให้เขาเป็นตัวจริงเกมนี้ไหมหรือว่าจะเก็บไว้ใช้เกมกับนิวคาสเซิลก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นอาบริชีเอเช่ทอสซาได้หมดเลยนะตัวเลือกเพียบนะครับก็ จับฉลากมาสักคนหนึ่งผม ให้มาร์ติเนลลี่แล้วกันนะครับมาร์ตี้ของพรีนะครับจะต้องได้รับรางวัลเป็นตัวจริงบ้างนะครับนะถึงแม้จะเป็นเกมคาราบาวคัพก็ตามนะผมคิดว่าอาจจะเป็นโอกาสของเขาส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าตอนนี้ผมยังมองว่า ยังเป็นวิกตอร์โยเคเรสนะหลายคนอาจจะพักเกมนี้ดีไหมอะไรเงี้ยผมมองว่าโยเคเรสร่างกายเขาแข็งแกร่งมากนะเล่นแบบนี้ไม่มีปัญหาหรอกสบายนะครับแต่ว่าอาจจะเล่นไม่ต้องเต็มเกมอาจจะสักครึ่งนึงหรือว่าสัก50นาที60นาทีก็เปลี่ยนตัวออกมาผมหวังใจว่า วิกตอร์โยเคเรสจะทำประตูได้ในคืนนี้นะครับถ้าเป็นอย่างนั้นได้ก็จะดีมากแต่ถ้าไม่ใช่โยเคเรสครับก็มีหลายคนที่จะมาแทนที่ได้มิเกลเมริโนอาจจะสลับขึ้นมาหรือเอาทอสซาเล่นกองหน้าตัวเป้า ได้หมดเลยนะครับก็ แล้วแต่มิเกลเตต้าจะเลือกแต่ว่าผมเลือกเป็นโยเคเรสก่อนแล้วกันนะทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับ11ผู้เล่นตัวจริงคิดว่าอยากเห็นใครอะไรยังไงก็ลองเมนได้เลยนะครับทีนี้ไปดูเรื่องของสถิติกันหน่อยครับ ผู้จัดการทีมของพอร์ตเวลเป็นดาเรนโมนะครับแล้วก็ ผลงานในฤดูกาลนี้เนี่ยไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะฮะก็ 5 เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะ 3 แพ้ 2 นะครับขณะที่อาร์เซนอลครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับก็ทีมพอร์ตเวลเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเล่นอยู่ในลีกวันนะครับก็เรียกว่าอันดับตารางคะแนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนู่นเลยครับอยู่อันดับที่ 19 นะครับ แต่ว่าไม่ได้อยู่ในโซนตกชั้นนะเพราะว่าลีกวันเนี่ยมี 24 ทีมนะครับแต่ว่าก็เหนือโซนตกชั้น 1 คะแนนนะครับเล่นมา 9 นัดมี 8 แต้มนะครับแล้ว เล่นแบบเยอะกว่าไอทีมด้านล่างด้วยนะครับทีมด้านล่างบางทีมเนี่ยเพิ่งได้เล่น 7 เกมเพิ่งได้เล่น 8 เกมเองนะครับมีโอกาสสูงมากที่ถ้า เหล่านี้สัก 2 ทีมเนี่ยเก็บคะแนนได้เนี่ยก็จะร่วงลงมาอยู่ในโซนตกชั้นทันทีนะสำหรับทีมพอร์ตเวลแต่มันเพิ่งเริ่มต้นฤดูกาลนะเพิ่งเล่นกันมา 9 เกม 10 เกมเองนะครับก็ฟอร์มไม่ค่อยดีต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะครับฤดูกาลที่แล้วก็เป็นทีมแบบ หนีตกชั้นนะแต่ว่าสุดท้ายก็รอดตกชั้นอย่างหวุดหวิดอะไรแบบนี้นะครับอายุเฉลี่ยของทีมพอร์ตเวลเนี่ยก็คือ 25 ปีครับในขณะที่อาร์เซนอลอยู่ที่ 24 ปีวันนี้ถ้าลงตามที่ผมคาดการณ์อาจจะน้อยกว่านั้นด้วยนะครับแล้วก็ มีความน่าสนใจอยู่ตรงที่ว่านักเตะของ เขาเนี่ยดาเวนเต้โคเนี่ยนะครับซึ่งเป็นศูนย์หน้าที่เพิ่งย้ายมาเล่นในฤดูกาลนี้เลยเนี่ยนะครับก็มีประสบการณ์แหละครับเคยเป็นดาวรุ่งเคยเป็นนักเตะอะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็โลดเล่นในกองอังกฤษนะครับเล่นหลายทีมละนะครับแล้วก็มาก็ฟอร์มดีทำประตูได้ในเกมล่าสุดช่วยให้ทีมเอาชนะได้ด้วยนะครับเก็บ 3 คะแนนนะครับเพราะฉะนั้นความมั่นอกมั่นใจผมว่าเดเวนเต้โคมีเลยนะครับก็ต้องระมัดระวังแล้วก็วิงซ้ายขวาของเขาอ่ะมีความเร็วทั้งคู่นะครับผมแอบไปทำข้อมูลแอบไปดูกันไปดูแบบเกมเก่าๆมานะครับถือว่าอันตรายวูบวาบใช้ได้แต่ผมก็เชื่อว่านักเตะอาร์เซนอลต่อให้จะเป็นตัวสำรอง หรือดาวรุ่งนะครับก็น่าจะดีเพียงพอที่จะสามารถคว้าชัยชนะในค่ำคืนนี้ได้นะครับก็ผมคิดว่ารูปเกมเนี่ยอาร์เซนอลจะเป็นฝ่ายครองบอลครับแล้วก็บุกเข้าใส่นะครับทีมจากลีกวันแบบนี้การที่จับมาเจอบอลถ้วยจะเป็น FA ครับจะเป็นคาราบาวครับได้เจอทีมใหญ่เนี่ยนะครับเขาจะดีใจมากนะเพราะว่าสนามจะเต็มความจุแน่นอนจะล้นทะลักเลยนะครับแล้วนักเตะเขาเองก็จะได้ประสบการณ์การได้เล่นกับนักเตะที่เรียกว่ามีค่าตัวสูงกว่าอะไรแบบนี้ก็จะได้พัฒนาทีมไปด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าต่อให้เป็นดาวรุ่งของอาร์เซนอลซึ่งอาจจะมีบางคนที่มีชื่อแบบแปลกๆโผล่ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเป็นนักเตะแบบดาวรุ่งเลยสักคนหรือ2คนหรือม้านั่งสำรองอาจจะมีนะครับก็ดีเพียงพอที่จะ ไปต่อในรอบถัดไปของคาราบาวครับนะฮะสิ่งที่ผมหวังกันแล้วกันนะครับผมหวังอยากให้นักเตะเหล่าบรรดาดาวรุ่งหรือตัวสำรองเนี่ยทำผลงานได้ดีอยากเห็นวิกตอร์โยเคเรสยิงประตูได้เรียกความมั่นใจก่อนจะเจอกับนิวคาสเซิลนะครับแล้วก็อยากเห็น กองหลังผู้รักษาประตูไม่เสียประตูเก็บคลีนชีทได้นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเกมนี้อาร์เซนอลจะชนะได้ครับถ้าจัดเต็มแบบที่ผมบอกนะตัวสำรองขุมกำลังเชิงลึกเราดีอยู่แล้วเนี่ยนะครับอาร์เซนอลน่าจะชนะขาดที่3-0เลยนะครับทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับเกมนี้คอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะครับมาเป็นเซียนก่อนเกมไปด้วยกันนะและถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจนะครับก็ฝากกดติดตามช่องเก่งกันเนอร์ครบทุกช่องทางด้วยคืนนี้บอลเตะตี 2นะที่ช่อง Monomax ถ่ายทอดสดนะครับใครเป็นสมาชิกอยู่แล้วดูฟรีไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีพี่ไปสร้างสีสันไปบรรยายเกมนี้ด้วยนะครับนะก็ฝากติดตามให้กำลังใจพี่ด้วยนะอ่ะคลิปนี้ลาไปแล้วครับเจอกันใหม่ทีคราวหน้าสวัสดีครับ